สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับณรงค์ฤทธิ์ครับจาก เอ็น ดับเบิลยู อี Channel นะครับ ก็ขออภัยนะครับห่างหายกันไปโดนเติบเป็นสัปดาห์เลยนะครับ เนื่องจากว่างานที่โรงงานก็ยุ่งแหน่จักหน่อยนะครับเพิ่นก็เลย ให้เฮ็ดโอซุมื้อนะฮะ ก็ด้วยความคิดฮอดคิดถึงครับกลับมาแล้วฮะ วันนี้ก็วันหยุดสุดสัปดาห์นะฮะ เป็นวันอาทิตย์ก็มีเวลาสิเฮ็ดวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งคนญี่ปุ่นนะครับเขาแก้ปัญหาในนาข้าวนะครับ แก้ปัญหาที่นา สำหรับที่นาที่บ่อุ้มน้ำนะครับเปิดน้ำใส่เท่าใดก็ ตื่นมายามมื้อเช้าก็แห้งหมดนะครับ ข้างล่างมันคงจะเป็นดินบ่ดีนะครับ ก็ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับวิธีแก้ปัญหาของเพิ่นนะครับโอเคไปเบิ่งกันเลยครับ สำหรับที่ดินสองแปลงนี้นะครับซึ่งขอเรียกว่าที่ดินฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ เพิ่นก็ เจอปัญหาเดียวกันก็คือ อยากเฮ็ดนานะครับแต่ว่าแห่ง ดินบ่อุ้มน้ำเพิ่นว่าฮะ วันนี้เพิ่นก็ จะทำการพัฒนาที่ดินนะครับ ก็มาวิเคราะห์เบิ่งแล้วนะครับเพราะที่ดินสองแปลงนี้ ก็อยู่ห่างจากแม่น้ำแค่ห้าร้อยเมตรแค่นั้นนะครับ เมื่อเว้าไปถึงสมัยก่อนนะฮะก็จะบ่ทันมีการขุดลอกแม่น้ำนะครับแล้วก็บ่ทันมีการทำทั่วเทอะเนาะแต่ในช่วงฤดูน้ำหลากนะครับน้ำอาจจะล้นแม่น้ำแล้วก็ไหลอาบจนมาถึงในบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ดินตรงนี้นะเป็นดินตะกอนแม่น้ำนะครับ บ่ค่อยจะอุ้มน้ำนะครับ เพิ่นก็แก้ปัญหาโดยการใช้รถแทรกเตอร์รถแมคโครจั่งซี้นะฮะมาขุดลอกเอาหน้าดินไว้ก่อนนะครับ อันใดที่ยังเป็นดินที่มีคุณภาพดีเพิ่นก็เก็บไว้ก่อนนะครับแล้วเพิ่นก็สิ ขนไปไว้หม้องอื่นนะครับ หลังจากที่เบิ่งฝั่งขวาไปแล้วนะครับก็มาเบิ่งฝั่งซ้ายต่อนะฮะ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ฝั่งทางซ้ายเพิ่นก็เฮ็ดคือกันนะครับ ขุดเอาหน้าดินที่ ดีไว้ก่อนนะฮะเก็บไว้ก่อน แล้วก็ น่าจะขนเคลื่อนย้ายไปไว้หม้องอื่นก่อนนะครับ ก็สังเกตว่าจะเห็นมีรั้วรอบขอบชิดนะฮะ เพิ่นก็เฮ็ด ผนังกั้นบ่ให้คนเข้าไป ในบริเวณที่เพิ่น ทำงานได้นะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะฮะ ก็เป็นตาอิจฉาครับนาข้างกันนะฮะเพิ่นก็เฮ็ดนาได้นะฮะแต่ว่านาเจ้าของก็ เปิดน้ำใส่แล้วก็บ่ขังนะครับก็เลยต้องมาพัฒนาที่ดินกันก่อนนะครับ หลังจากที่เวลาผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ ที่ดินทางฝั่งซ้ายเพิ่นก็ได้ขุดลึกลงไปอีกนะฮะ ลงไป จากระดับดินดีนะฮะลงไปก็ไปพ้อเป็นดินทรายนะครับ ดินทรายผสมกับก้อนหินนะฮะหินขนาดใหญ่ อันนี้ก็เป็นประเภทเดียวกันกับที่มองเคยมองเห็นในแม่น้ำเลยนะฮะ ก็คงจะเป็นดินชั้นนี้แหละครับเป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้ ที่นานะครับน้ำบ่ขังนะฮะ เพราะว่าดินทรายกับ ดิน แม่น้ำนี่ก็ เฮ็ดให้น้ำซึมผ่านไปได้โดยเร็วนะครับ ก็คงจะขุดออกนะครับเพื่อจะย้ายไปไว้หม้องอื่นนะครับ น้ำก็ไหลผ่านอยู่จั่งซี้แหละครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันถึงเวลาที่สิ เปิดใช้ได้นะฮะ น้ำในระบบชลประทานของญี่ปุ่นนะครับ ผ่านไปอีกสองมื้อครับ เพิ่นก็เริ่มขนย้ายดินตะกอนแม่น้ำนะครับ แล้วก็ใส่รถบรรทุก ย้ายไปไว้ที่อื่นนะครับ ดินนี่เพิ่นก็ก็น่าจะไปใช้กับ การถมที่เพื่อสร้างบ้านสร้างเรือนนะครับ ที่บ่ต้องการ การอุ้มน้ำอิหยังมากมายนะครับ ก็เริ่มทยอยขนออกจนเกือบสิหมดแล้วนะฮะ มาถึงที่ดินฝั่งขวาครับบัดนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ หลังจากที่ขุดเอาดินดีไปเก็บไว้แล้วก็ขุดเอาดินที่บ่ดีขุดออกคือกันนะครับ เบิ่งแล้วก็ขุดลึกมากเลยนะครับ บ่ต่ำกว่า เจ็ดแปด เมตรเลยนะ ซึ่งเป็นดินตะกอนแม่น้ำครับ ก็ต้องย้ายออกไปไว้หม้องอื่นก่อนนะครับ ผ่านไปแล้วครับประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะฮะ เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะฮะ ตอนนี้เขาเจ้าก็ได้ทยอย ขนหินขนดินนะครับกลับมาถมขึ้นในที่เก่านะฮะ ก็มีหลายชั้น หลายชนิดของดินนะครับ ก็เป็น ไปตามที่เขาเจ้ากำหนดไว้นะครับสิให้แต่กำหนดให้แต่ละชั้นหนาจัก เส้นนะครับแล้วก็สิเอาดินชนิดใดลงไปแน่นะครับ ตอนนี้การดำเนินการต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ เข้าสู่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ก็ได้ ทยอยขนกลับขึ้นมาหลายนะฮะ เพราะว่าจะเป็นดินที่ถูกตักหนาดินไปเก็บไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็จะเห็นมีลูกรังนะครับลูกรังละเอียด เพื่อเตรียมที่จะกลบหนาดินเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ใกล้เข้าสู่จุดหมายปลายทางแล้วนะครับ
ที่เรียกว่าพุ่งสูงที่สุดในรอบสิบปีเลยก็ว่าได้ค่ะ
เสร็จภารกิจแล้วครับบัดนี้ การพัฒนาที่ดินทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ เข้าสู่เดือนพฤษภาคมใช้เวลาไปทั้งหมด สิบเอ็ด เดือนนะครับ ในการปฏิบัติงานนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาเปิดน้ำเข้านา ทดลองให้น้ำขังในนาเบิ่งนะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็ลุยเฮ็ดนากันได้เลยครับ
แล้ว
มาแล้วครับ
อ่า
จะเห็นว่าที่ดินทางฝั่งขวานะครับ หลังจากที่พัฒนาที่ดินแล้วนะครับ ทำนาทันทีเลยนะครับ อืม แล้วก็ได้ผลิดอกออกผลขึ้นมาให้เขาเจ้าได้ดีใจกันในปีแรกเลยนะครับ แต่ว่าที่ดินทางฝั่งซ้ายนะครับ เพิ่นเห็นมาไถโรตารี่เที่ยหนึ่งอยู่นะครับ เปิดน้ำขังใส่นะฮะ แต่ว่าแฮ่งบ่เห็นหยังต่อนะครับ สงสัยจะตากดินก่อนนะครับ ในปีนี้นะฮะ ปีหน้าก็คิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดนาอยู่นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ใช้เวลาถ่ายทำประมาณปีครึ่งนะครับ เพราะว่าต้องรอถ่ายกับสถานที่จริงนะครับ แล้วก็ก็ต้องรอให้เพิ่นพัฒนาที่ดินกันแบบจริงๆนะครับ ก็เลยต้องใช้เวลากันจักหน่อยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอหน้านะครับก็สิพามาเบิ่ง อ่า เทคนิคการแก้ปัญหาในที่ดินที่ ที่ในที่นาที่ตะแคงนะครับ หลายๆที่หลายๆประเทศก็อาจสิมีปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็คือน้ำไหลไปท่อนอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ชาวนาญี่ปุ่นนะครับ เพิ่นก็ต้องแก้ปัญหานี้คือกันนะฮะ แล้วก็ไปเบิ่งเทคนิคการเกรดนานะครับ โดยให้ราบเรียบ โดยมีความต่างระดับในความสูงนะครับ บ่เกินห้ามิลลิเมตรนะครับ เขาเจ้ามีเทคนิคอิหยัง เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาว่ากันครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายสวัสดีครั
บายบาย สวัสดีค่ะ
บ
บายบาย
บ๊ายบาย เย้
เย้